เวลาที่เหมาะสม ธรรมชาติจะพาใครสักคนมาเจอเราเอง ที่มาเจอเราเนี่ยทั้งคนดีด้วย คนไม่ดีด้วย ตามสมเหตุสมผลที่เราได้สร้างเหตุไว้ กฎแห่งกรรมจะพาใครสักคนหนึ่งมาเจอเราเอง บางทีเราขับรถไปไม่ชนเขา เขาก็อาจจะมาชนเราก็ได้ คนที่มาเจอเราเมื่อถึงเวลาที่มันสมเหตุสมผลแห่งกรรม ทั้งดีและทั้งไม่ดี ก็จะมาเองโดยธรรมชาติ ต้องเตรียมใจไว้ให้พร้อม ไม่รู้ว่าคนที่ธรรมชาติจัดมาด้วยกฎแห่งกรรมของเรา จะมาเจอเราวันนี้ พรุ่งนี้ ทั้งดีและทั้งไม่ดี คนที่ดีเข้ามาก็เนื่องด้วยกรรมดี ทั้งเหตุการณ์ทั้งคนที่ไม่ดี ก็คือเหตุที่เราสร้างของเราไว้เอง ดังนั้นเตรียมใจไว้ให้พร้อม ทั้งดีและไม่ดี เรียกว่ารับผิดชอบ ต้องรับได้ ทั้งผิดและชอบ ต้องรับได้ทั้งบุญและบาป เมื่อเจอคนที่ดี ก็รักษาคนที่ดี รักษาเหตุการณ์ที่ดีไว้ แต่เราก็จะไม่เสียอกเสียใจจนเกินไป เมื่อเจอคนไม่ดีและเหตุการณ์ที่ไม่ดี ก็คิดเสียว่าทั้งสองเหตุการณ์ทั้งสองคนที่เข้ามาในชีวิต เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ธรรมชาติจะจัดสรรมาให้เราเองนั้น เป็นบททดสอบใจ ว่าเราจะรักษาคนดีไว้ได้ไหม และเราจะอยู่กับคนไม่ดีอย่างไร โดยที่ไม่ต้องสร้างเวรกรรมกันต่อไป